إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตในการเรียนรู้อัลกุรอานเพื่อเป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตของเรานะครับวันนี้เรายังอยู่ในซูเราะฮฺอัลอะห์ซาบซูเราะฮฺที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับบรรดา ผู้ที่มีศรัทธานะครับก็คือในสงครามอะห์ซาบสงครามที่เกิดขึ้นในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ห้าในเรื่องราวต่างๆที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับพี่น้องในครั้งก่อนเราได้คุยกันไปถึง เรื่องราวของการที่บรรดาผู้ที่มีศรัทธาโดนโดนทดสอบเรื่องราวของการที่บรรดาพวกมุนาฟิกบรรดาพวกหน้าไหว้หลังหลอกได้พยายามที่จะแก้ตัวนะครับในการที่จะได้ไม่ต้องเข้าร่วมสงครามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาคนเหล่านี้ก็จะพากันบอกว่า บ้านเรือนของเรามี อะไรฮะมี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 ช่องที่เราจะต้องเข้าไปปกป้องบ้านเรือนของเราเอง นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้รู้ว่าว่ามาเฮียบิเอาเราะห์บ้านของเขาไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการที่จะหนีจากสงครามแค่นั้นแหละ เหตุการณ์ต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราเนี่ยคือพระองค์ต้องการให้เราได้ได้รู้ถึงคนที่ไม่มีคนที่ไม่มีศรัทธา นะครับคนที่ออกห่างจาก อิสลามคนที่ต้องการที่จะทำลายอิสลามหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อีหม่านไม่ได้เข้าถึงหัวใจของพวกเขาพอเวลาที่เขาโดนทดสอบในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัดได้พี่น้องถ้าหากว่าเรารู้ว่าชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเราเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับการ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ และเรื่องที่นอกเหนือจากการอิบาดะห์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราใช้ชีวิตเพื่อเป็นสิ่งที่ สิ่งที่เสริมเข้ามานะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะฮะในซูเราะฮฺอะห์ซาบถึงอายะห์ที่สิบแปดนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่า قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอก ถึงว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ดี นะครับ ว่าใครที่มามาร่วมในสงครามก็ได้ยะอะลัมุลลอฮุลมุอวิกีนะมินกุมวัลกออิลีนะอิควานิฮิมฮะลุมมะอิลัยนาวะลายะตูนันบะซะอิลลากอลีลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงรู้ถึงบรรดาผู้ที่ได้ พยายาม หาข้อแก้ตัวพยายามที่จะ ดึงคนอื่นนะครับให้ออกจากการมาร่วมสงครามวัลกออิลีนะอิควานิฮิมและบรรดาคนที่ยุยงส่งเสริมบรรดาคนอื่นนะครับที่บอกว่า บอกกับบรรดาพวกของเขาว่าฮะลุมมะอิไลนา ให้ มามาหาพวกเรานะหมายความว่ามาหาในส่วนที่เรายังอยู่ในในในความสุขสบายในความผาสุกวะลายะตูนันบะซะอิลลากะลีลา อัชชะฮะตันอะลัยกุม และบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยลายะตูนันบะซะอิลลากะลีลาพวกเขาก็จะไม่ไม่มาไม่มาร่วม ในความยากลำบากยกเว้นแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นอัชชะฮะตันอะลัยกุม เป็นการอะไรฮะ เป็นการบะคีลเป็นการ ที่ไม่เป็นการแสดงความรักที่ ที่สัตย์จริง นะหมายความว่าบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยก็คือ ไม่ได้ต้องการอะไรสิ่งที่สิ่งที่ ดีงามไม่ได้ต้องการความรักให้เกิดขึ้นกับ กับพวกเจ้า อัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกว่าฟะอิซาจาอัลคอฟุรอยัยตะฮุมยันซุรูนะอิลัยกะตะดูรุอะยุนุฮุมกัลลซียุฆชาอะลัยฮิมินัลเมาตฟะอิซาซะฮะบัลคอฟุซะละกูกุมบิอัลซินะตินฮิดาดินอัชฮะตันอะลัลค็อยร ดังนั้นพอเวลาที่ฟะอิซาจาอัลคอฟ เวลาที่มีความความหวาดกลัวเกิดขึ้นมานะ ในเรื่องของการออกสงครามรออัยตัฮุมยันซุรูนะอิลัยกะตะดูรุอะยุนุฮุมกัลลซียุฆชาอะลัยฮิมินัลเมาตเจ้าก็จะเห็นว่าพวกเขาหมายความบรรดาคนคนเหล่านั้นเนี่ยบรรดาคนที่พยายามที่จะ บอกกับคนอื่นในเรื่องของการที่ไม่ต้องออกสงครามนะให้ระวังในเรื่องสงครามนะว่าเจ้าจะเห็นเวลาที่มีความกลัวพวกนี้เวลากลัวเนี่ยเจ้าจะเห็นว่ายันซุรูนะอิลัยกะตะดูรุอะยุนะอะยุนุฮุมกัลลซียุฆชาอะลัยฮิมินัลเมาตเวลาที่เจ้ามองไปยังพวกเขาทั้งหลายมองมายังเจ้าเนี่ย สายตาของพวกเขาเนี่ย ก็จะเป็นสายตาที่หลอกแลกเหมือนกับบรรดาคนที่คนที่กลัวความตาย ฟะอิซาซะฮะบัลคอฟุซะละกูกุมบิอัลซินะตินฮิดาดินอัชฮะตันอะลัลค็อยร แล้วเวลาที่ ความกลัวได้ได้หมดไป บรรดาคนเหล่านี้ก็จะซะละกูกุมหมายความว่าก็จะมาต้อนรับพวกเจ้าบิอัลซินะตินฮิดาดินอัชฮะตันอะลัลค็อยร โดยที่มาหมายความว่ามาต้อนรับพวกเจ้ามาพูดคุยกับพวกเจ้าด้วยกับ วาจาที่มันมันมันบาดใจอ่ะคือด้วยกับพยายามที่จะหาคำพูดที่มัน ล่อลวงคำพูดที่จะมาให้พวกเจ้าได้ได้ ยอมรับพวกเขาอาชิฮะตันอะลัลค็อยรโดยที่บรรดาคนเหล่านี้เนี่ยเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้ทรัพย์เฉลยศึกคือกลัวว่าจะไม่ได้ส่วนแบ่งเอาไว้ง่ายอุลาอิกะลัมยุมินูอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาทั้งหลายไม่ได้มีศรัทธา ฟะอะฮบะตัลลอฮุอะมาละฮุม อัลเลาะห์ตะอาลาจึงให้การปฏิบัติของพวกเขาเนี่ยมันได้ เสียหายไป หมายความว่าการงานของเขาไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรของพวกเขาเลยเนื่องจากเขาไม่ได้มีศรัทธาวะกานะซาลิกะอะลัลลอฮิยะซีรอ สิ่งนี้เนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องง่ายนะสำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากท่านกอตาดาได้บอกว่า ในเรื่องของ สิ่งที่เขาจะได้เรื่องทรัพย์เฉลยศึกเนี่ยพวกเขาก็จะพยายามอยากจะได้ แล้วก็พยายามที่จะมาอยากจะได้ส่วนแบ่งมาบอกว่าแบ่งให้เราบ้างแบ่งให้เราบ้างแต่พอเวลาที่ จะให้ ร่วมสงครามจะให้ออกต่อสู้พวกเขาจะเป็นกลุ่มชนที่มีความขี้ขลาดที่สุดนะเพราะฉะนั้นบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยก็จะพยายามที่จะ อยากจะได้แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาแต่ว่าพอเวลาที่จะต้องต่อสู้จะต้องอดทนเนี่ยพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้อัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกว่าอุลาอิกะลัมยุมินูบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาไม่ได้มีอีหม่านหรอก ฟะฮบะตัลลอฮุอะมาละฮุมอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้ให้การงานของพวกเขาเนี่ยมันก็เสียหายไปหมด วะกานะซาลิกะอะลัลลอฮิยะซีรอและสิ่งนี้เป็นเรื่องง่ายสำหรับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมาในอายะห์ที่ยี่สิบนะครับว่ายะฮซะบูนัลอะฮซาบะลัมยัซฮะบูวะอียะติลอะฮซาบุยะวัดดุยะวัดดูลาอันนะฮุมบาดูนฟิลอาราบยัสอะลูนอันอัมบาอิกุม วะลากานูฟีกุมมากาตลูอิลลากอลีลา ตรงนี้ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงสภาพ ของพวกที่ปฏิเสธเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มของบรรดามุสลิมเนี่ยถึงคุณลักษณะที่น่ารังเกียจนะจากความขี้ขลาดความกลัว อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ายะฮซะบูนัลอะฮซาบะลัมยัซฮะบูพวกเขาทั้งหลายคิดว่าบรรดา พวกอะฮซาบเนี่ย ยังไม่ได้ไป หมายความว่าในสงครามสงครามอะฮซาบที่บรรดากลุ่มชนของชาวกุเรชแล้วก็พวกที่รวมตัวกันมาเพื่อมาทำสงครามกับบรรดาผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยเขาได้บอกเขาพวกเขาบอกว่ายะฮซะบูนัลอะฮซาบะลัมยัซฮะบูเพราะเขาคิดว่า ศัตรูเนี่ย คงยังไม่ได้ไป นะแล้วก็บรรดาศัตรูคงจะตีกลับมาว่าอียะติลอะฮซาบุยะวัดดูลาอันนะฮุมบาดูนฟิลอาราบยัสอะลูนอันอัมบาอิกุม และ พวกเขาได้ได้บอกว่าวะอียะตินอะฮซาบ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่าอียะตินอะฮซาบถ้าหากว่าบรรดาอะฮซาบได้กลับมานะคือบรรดาศัตรูเนี่ยได้กลับมายะวัดดูลาอันนะฮุมบาดูนะฟิลอาราบยัสอะลูนะอันอัมบาอิกุมวะลากานูฟีกุมมากอตะลูอิลลากอลีลา แล้วก็ หากว่าบรรดาอะฮซาบได้ตีกลับมาเนี่ยเขาก็มีความหวังว่าพวกเขาทั้งหลายจะ ไปอยู่กับ นะ อยู่กับบรรดา อาหรับยัสอาลูนะอันอัมบาอิกุมอาหรับคือพวกอาหรับชนบทเนี่ยแล้วก็ไปถามถึง ข่าวข่าวของพวกเจ้าว่าเรากานูฟีกุมมาคอตะลูอิลลากอลีลาและถ้าหากว่าพวกเขาทั้งหลายอยู่กับพวกเจ้าเนี่ยพวกเขาก็จะไม่ไม่ทำการต่อสู้หรอก นอกจากเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหมายความว่าบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยเขาหวังว่าให้พวกศัตรูเนี่ยเข้ามานะฮะแล้วก็พวกเขาทั้งหลายก็จะได้ ไม่ต้องร่วมในสงครามครั้งนั้นในนครมะดีนะห์ แต่ พวกเขาอยู่นอกเมือง อยู่ที่บาเดียอยู่ที่ พวกอาหรับบ้านนอกนะอยู่ที่นอกเมือง แล้วก็คอยถามถึงว่าบรรดาข่าวข่าวของบรรดามุสลิมข่าวข่าวของสงครามเนี่ยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้ บอกถึงสภาพของเขาว่าว่าเรากานูฟีกุมมากอตะลูอิลลากอลีลาถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งหลายจะอยู่กับพวกเจ้าเนี่ยหมายความว่าถึงแม้ว่าบรรดาคนคนกลุ่มนี้เนี่ยมาอยู่กับพวกเจ้าในสมรภูมิมากอตะลูอิลลากอลีลาเขาก็ไม่ไม่ทำการต่อสู้ นอกจากเพียงแค่ เล็กน้อยเท่านั้น เพราะความขี้ขลาดเพราะความต่ำต้อยของพวกเขาในความหวาดกลัวนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้เราเข้าใจสภาพของบรรดา คนที่ อีหม่านของเขาไม่ได้เข้าไปในหัวใจของพวกเขาพอเวลาเกิดสงครามเขาก็จะหนีแล้วก็หาข้ออ้าง ลกัดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะฮ์ ลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิรวะซะกะรัลลอฮะกะซีรอต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงอายะห์หนึ่งที่เป็นอายะห์ที่สำคัญยิ่งที่เราน่าจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะฮะเป็นรากฐานที่สำคัญในการปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นในทางด้านคำพูดของท่านนบีการปฏิบัติของท่านนบีสภาพต่างๆของท่านนบีเพราะฉะนั้นท่านนบีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้เราได้ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีในวันที่เกิดสงคราม ในเรื่องอะไรฮะในเรื่องของความอดทน ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความอดทนในเรื่องของการยืนเคียงข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสมรภูมิในเรื่องของการต่อสู้ในเรื่องของการ รอคอยว่าเมื่อไหร่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความรอดพ้นเนี่ยมาเพราะฉะนั้นแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกก็เราถึงการปฏิบัติตามแบบอย่างท่านนบีในขณะที่พระองค์ได้กล่าวถึงเรื่องราวของซูเราะห์ เรื่องราวของสงครามอะฮซาบสงครามที่มุสลิมโดนโดนล้อมเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กล่าวกับบรรดาคนที่มีความคิดหนัก เหมือนกับว่าพอเวลาที่อยู่ในสภาพสมรภูมิที่มันดูน่าสะพรึงกลัวและพวกเขาก็ได้คิดหนักอัลลอฮฺตะอาลาจึงได้บอกย้ำเตือนกับพวกเขาว่าหมายความพี่น้องอายะนี้สำคัญนะว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้เล่าให้เราฟังถึงสงครามอะฮซาบและพระองค์ก็ได้บอกกับบรรดาผู้ที่มีศรัทธาตรงนั้นเนี่ยในวันที่พวกเขาเกิดความหวาดกลัวเนี่ยว่าละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์สำหรับพวกเจ้าเนี่ย มีรอซูลของอัลลอฮ์ที่เป็นแบบอย่างที่ดีงามนะ ลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิรวะซะกะรัลลอฮะกะซีรอสำหรับคนที่มีความหวังต่ออัลลอฮ์มีความหวังต่อวันกิยามะห์และก็มีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย พี่น้องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับผู้มีศรัทธา ให้ ปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีในการอดทนในสมรภูมิในการต่อสู้เคียงข้างท่านนบีในการปฏิบัติตามแบบอย่างท่านนบีเพราะฉะนั้นท่านนบีจึงเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างให้เราดำเนินชีวิตตามในทุกๆสภาพการต่อมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกถึงบรรดาบ่าว ของพระองค์ที่มีศรัทธาและก็มีความมั่นใจในสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสิ่งที่พวกเขาจะได้ก็คือ วะลัมมาเราะอัลมุอ์มินูนัลอะฮซาบ กาลูฮาซามาวะอะดะนัลลอฮุวะรอซูลุฮุวะศอดะกัลลอฮุวะรอซูลุฮุวะมาซาดะฮุมอิลลาอีมานะวะตัสลีมาวะลัมมาเราะอัลมุอ์มินูนัลอะฮซาบและเมื่อบรรดาผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยได้เห็นอะฮซาบ ได้เห็นเผ่าต่างๆที่มาหมายความเวลาที่ มุสลิมรู้ท่านนบีได้รู้ถึงการยกกองทัพมาของพวกมุชริกีนแล้วเวลาที่บรรดามุมินได้เห็นเผ่าต่างๆได้มาคือมาล้อมมาเป็นจำนวนมากมาเป็นหลักหมื่น กอลูฮาซามาวะอะดะนัลลอฮุวะรอซูลุฮ์บรรดาคนที่มีศรัทธาเนี่ยก็เลยบอกว่าฮาซามาวะอะดะนัลลอฮุวะรอซูลุฮ์สิ่งนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์เนี่ยได้สัญญากับเราไว้วะซอดะกัลลอฮุวะรอซูลุฮ์และอัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยได้สัญญากับเราไว้วะมาซาดะฮุมอิลลาอีมานะวะตัสลีมาและสิ่งที่เพิ่มพูนกับพวกเขาก็คือการมีอีมาน แล้วการยอมจำนนหมายความว่าศัตรูจะมาเยอะเท่าไหร่แต่นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเขาไว้อิบนุอับบาสและท่านกอตาดะห์จึงได้บอกว่าอายะนี้เนี่ยสิ่งสภาพที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์บะเกาะเราะห์เนี่ยว่า อัมฮะซิบตุมอันตัดคุลุลญันนะห์ วะลัมมายะติกุมมะซะลุลลซีนะคลามินกับลิกุม พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยคิดหรือว่าพวกเจ้าจะได้เข้าสู่สวรรค์ วะลัมมายะติกุมมะซะลุลลซีนะคลามินกับลิกุม และ แบบอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้าพวกเจ้าเนี่ยยังไม่ได้มาถึงพวกเจ้าเลย หมายความว่าไงฮะแบบอย่างก็คือบททดสอบต่างๆที่บรรดาชนรุ่นก่อนได้เจอกันเนี่ยพวกเจ้ายังไม่ได้เจออะไรเลย เพราะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้บอกในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ให้เราได้รู้ถึงสภาพของคนรุ่นก่อนเลยว่ามัสซัตฮุมุลบะซาอุวัดฎรรอ วะซุลซิลู ได้เจอกับความยากลำบากได้เจอกับบททดสอบได้เจอกับความเหน็ดเหนื่อยวะซุลซิลูและพวกเขาทั้งหลายก็ได้มีความสั่นคลอน ฮัตตายะกูลัรรอซูลวัลลซีนอามานูมะอะฮูมะตานัศรุลลอฮ์ จนกระทั่ง รอซูล รอซูลคือศาสนทูตคือนบีนั่นแหละ หมายถึงนบีรุ่นก่อนๆนะที่โดนทดสอบเนี่ยวัลลซีนอามานูมะอะฮ์ทั้งรอซูลแล้วก็ทั้งคนที่มีอีหม่านร่วมกับบรรดารอซูลเนี่ยได้บอกว่ามะตานัศรุลลอฮ์เมื่อไหร่ล่ะการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ หมายความว่าเราโดนทดสอบกันอย่างหนักแล้วแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาได้สัญญากับพวกเราเอาไว้แล้วเราโดนทดสอบกันอย่างมากมายจึงได้ถามว่าแล้วเมื่อไหร่การช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมาอย่างจริงๆล่ะอัลลอฮ์ตะอาลาจึงได้บอกว่าอาลาอินนะนัศรุลลอฮิกอรีบพึงทราบไว้เถิดว่าแท้จริงการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อยู่ใกล้แล้ว แล้วเรามาคุยกันต่อนะครับพี่น้องในเรื่องราวของซูเราะห์อะห์ซาบมีสิ่งดีๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเป็นบทเรียนให้กับเราตั้งแต่ต้นซูเราะห์จนกระทั่งท้ายซูเราะห์นะครับวันนี้เราก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.